ชัดบ่ นัว สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพฤหัสบดีกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ขนมจีนน้ำยาลาวน้ำยาป่าจ้ะ โซเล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 เอาผักไว้ข้างหน้า ขนมจีนไว้ข้างหลัง <laughs> โอ้ยแซ่บคักแซ่บหลายเด้อ ก่อนกินนะคะ แนะนำโปรโมชั่นซื้อกันแดดค่ะลาโนเพร์ลหลอดละ 999 บาท แถมโกเซรั่มเซรั่มผสมรกแกะ นะคะ เซรั่มเกรดทองคำผสมรกแกะมูลค่า 999 บาท ครีมมาสหน้าขาวมูลค่า 299 3 ชิ้น 999 บาท ยังไม่รวมค่าส่งค่ะ พร้อมส่งทั่วไทยและต่างประเทศนะคะ เมืองไทยค่าส่ง 50 2 ชุดค่าส่ง 90 ค่ะ ใช้ดีทำให้หน้าใสจ้ะ ลดริ้วรอยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสผลิตที่ออสเตรเลียนำเข้าเมืองไทยเรียบร้อยพร้อมส่งค่ะ เมื่อวานบ่มีคลิปมาทักทายกันเลย ยุ่งยากห่อปอเปียะ150 โตเมื่อวานนี่บู๊ย บ่ได้อัดคลิปเลย ขึ้นฮอดอยู่เด้ มื้อนี้ก็เลยฟ้าวมาอัดทักทายกันค่ะ น้ำลายกระแตก <laughs> น้ำลายกระโปง <laughs> เอา จ้ะ ยอดฟักแม้วอร่อยค่ะ คืออยากเมนูนี่เพราะว่า เห็นเพจหนึ่งเพิ่นเฮ็ดเพจอีหยังเนาะ กฐินน้อยแฟนเพจบอกวิธีการทำเจ๊จะให้ไปตรงคอมเมนต์นะคะ เป็นวิธีการทำของเพจกฐินน้อยแฟนเพจจ้านั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บก็คืออยากนำ เพิ่นเฮ็ดอัน กินเอาบุญกฐินจั่งซั้นวะ อืม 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 แบบ เน้นแต่ยอดอันมะระหวานยอดฟักแม้ว <laughs> ผักหนอกนี่เกือบลืมกินไปเลย สิหยุมไปนำบ่ฮึหยุมไปนำซดไปนำบ่ฮึ หยุมไปนำตะเกียบไปนำซดไปนำ ได้เบิดถ้าสดชื่นอ่ะ อืม ผักชีลาว ส่วนเนี่ย คันกินข้าวปุ้นแบบหยุมแบบนี้ คือพ้อข้าวปุ้นซาวพนมไพรเลย พี่น้องพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อันข้าวปุ้นซาวเด้อ เท่าที่มีหมู่มา รู้จักหมู่มา เขาเจ้ามักใช้มือกิน ข้าวปุ้นซาวค่ะ เรามาอยากไปพนมไพรอีก กลับบ้านครั้งหน้า เจ้ยสิไปกินข้าวปุ้นซาวพนมไพร ข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นน้ำซาว ข้าวปุ้นขนมจีนน้ำซาว ยืนหนึ่งเลย ข้าวปุ้นซาวพนมไพรน่ะยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งสำหรับเจ้ย ผักผ่องผักพึกผักขี้หูด ค่ะ ลมแห้งๆมัน ลมจ้ะ อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง ตีนไก่ ตีนไก่นี่หูดไปนะ เปื่อย มีหลายท่านมากถามมาว่าตุ๋นตีนไก่ยังไงให้เปื่อย บ่ได้กวนเด้อจ้ะ ตอบไปหลายครั้งแล้วว่า ไม่เคยจับเวลา ตุ๋นโดนๆมันก็เปื่อยพี่น้อง ตุ๋นนานๆมันก็เปื่อย อันนี้ตอบแบบบ่ได้กวนเด้ <laughs> จ้ะ ตุ๋นโดนๆมันก็เปื่อย ตุ๋นบ่โดนมันก็หยาบ ไม่ได้จับเวลาค่ะ ว่ากี่นาทีกี่นาทีนะคะ ส่วนเนี่ย นัว โอ้ยนัว นัวแห้ง น้ำข้าวปุ้นซาวนั่นข้าวปุ้นน้ำซาวน้ำซาวนั่น สิใสๆบ่เป็นตาแซ่บเด้แต่ว่าหั้งแซ่บแซ่บมันเป็นน้ำหยังหึเป็นน้ำปลาแดกเขาเจ้านัวเนาะจ้ะ น้ำข้าวปุ้นซาวน่ะ เก็บกด มื้อวานมื้อมาทักทายขึ้นฮอด ยอดฟักแมวนี่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวสิว่า คือบ่ค่อยกินผักอันนี้ก็ผัก <laughs> จ้ะ กินไก่เปื่อยแห้ง เปื่อยบ่เปื่อย อ่ะ หูดเด้ รุ่นร้อนดูกเนาะ สิ10 นาทีเหรอข้าวเดียว อุ้ย ข้อกับห้องอีหยังจังได อิ่มเลยเด้นี่ อิ่มแล้ว ว่าอิ่มจิ เครื่องจับใส่จับใส่ พอแล้วอีหลีอิ่มแล้วอีหลี สิเล่มต่ออยู่ดอก กินให้หมด ตอนท้ายมันก็น่าดูแล้วค่ะ ตบท้ายข้างนอก โอเค จำนี่ล่ะ ย้อนน้ำลายวันพฤหัสบดีจ้ะ อ่ะ อิ่ม